สวัสดีค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านห้าบ่อ นางฟ้าอุปถัมภ์ทุกท่าน วันนี้เป็นการ พี แอล ซี ครั้งแรกหลังจากที่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของพวกเราได้ออกมาแล้วนะคะ ดิฉันได้ดูผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้นแล้ว พบว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ค่อนข้างตกต่ำนะคะ คุณครูคะคุณครูรู้ไหมคะว่าถ้าเรายังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย มันจะส่งผลให้เด็กๆย้ายออกไปจากโรงเรียนของเรานะคะ และสุดท้ายแล้วเนี่ย โรงเรียนของเราก็จะถูกยุบนะคะ คุณครู ทุกคนทราบไหมคะว่าสาเหตุที่โรงเรียนของเราเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำอ่ะมันเป็นเพราะว่าอะไร มันก็เป็นเพราะว่านักเรียนของเราไม่เก่งยังไงล่ะคะ แล้วทุกคนทราบไหมคะว่าทำไมนักเรียนของเราถึงไม่เก่ง มันก็เป็นเพราะว่าคุณครูของเรายังไงล่ะคะ แล้วคุณทราบไหมคะว่าทำไมคุณครูของเราไม่เก่ง มันก็เป็นเพราะว่าผู้บริหารยังไงล่ะคะ ในฐานะที่ฉันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ดิฉันขอมอบหมายให้คุณครูทุกท่านไปพัฒนาตนเองตามแบบที่ทุกท่านถนัด แล้วเปิดเทอมเราจะเอาความรู้ที่พวกท่านได้ลงสู่ห้องเรียน และมาดูกันว่าผลลัพธ์ในภาคเรียนต่อไปของพวกเราจะเป็นอย่างไร เลิกประชุม
นั่นสิเอายังไงดีเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองน่ะอืมตายละเราจะทำอะไรดีเนี่ย เราต้องหาสิ่งที่เราชอบก่อนใช่ไหมนั่นสิจะไปทำอะไรดีเนี่ยนี่แหละเธอชอบอะไรหรอ นั่นสิ เราไปทำอะไรกันดีเนี่ย
อ๋อ ฉันจะไปอบรม
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ แล้วฉันทำอะไรดีเนี่ยอืมอ๋อ งั้นงี้ดีกว่าฉันน่ะไปศึกษาความรู้ด้วยตัวเองดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยมีเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เพจต่างๆที่มีการแชร์เทคนิคมากมายเลย อืมอู้เพจอะไรเนี่ยครูประถมครูประถมวิทยาศาสตร์อืมรู้สึกอยากจะพัฒนาในด้านของภาษาอังกฤษด้วยลองไปหาดูสิอืมว้าว มีเพจต่างๆเต็มไปหมดเลย
อ่ะแล้วฉันจะทำอะไรดีนะผอก็บอกให้ไปศึกษาดูงานอบรมก็ได้แต่ฉันก็ไม่ชอบเลย ฉันจะคุยกับใครดีเนี่ย เอ๊ะหรือว่าจะทำไมไปทำอันนั้นดีนะอืมอ่ะโทรมาพอดี เธอว่าไงนะ นี่นะ ฉันมีเรื่องจะเล่าพอดีเลยผอโรงเรียนฉันนะ บอกให้ฉันไปศึกษาดูงานไปอบรมนู่นนี่นั่น แต่ฉันน่ะไม่ถนัดอะไรเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ นี่ เธอบอกมาสิโรงเรียนเธอน่ะทำยังไงถึงมีเด็กนักเรียนเยอะขนาดนั้น แล้วนักเรียนก็ได้เกรดดีด้วยน่ะ จริงเหรอแล้วเป็นยังไงต่อ ดีนะเนี่ย ไอเดียดีเลย ฉันได้ไอเดียเยอะเลย ขอบคุณนะ ได้เวลาทำกับข้าวแล้วน่ะ ไปก่อนนะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเอาวิธีนี้ไปใช้บ้าง thank you.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดภาคเรียนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดิฉันเชื่อว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยไปอบรมพัฒนาตนเอง มาอย่างเข้มข้นแล้วใช่ไหม และวันนี้ดิฉันก็มีหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ของเราจะมาแนะนำให้คุณครูทุกท่านรู้จักด้วย อ่ะ ครูปอม Hello
Hello.
Welcome back และนี่ก็คือครูปอมนะคะ ที่จะมาทำให้ทีมอเวนเจอร์โรงเรียนบ้านห้าบอนางฟ้าอุปถัมภ์ของพวกเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ดิฉันเชื่อว่าในภาคเรียนนี้นะคะ พวกเราทุกคนจะมีการจัดการเรียนการสอนที่ดีขึ้น และก็มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ค่ะสำหรับวันนี้ที่ดิฉันเรียกทุกท่านเข้ามาประชุมนะคะ ก็เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของพวกเราโรงเรียนบ้านห้าบอออกมาแล้วค่ะ โดยที่ผลการเรียนของพวกเราในเทอมนี้นะคะ นักเรียนของพวกเรา มีการมีการเรียนที่ดีขึ้นค่ะค่ะดิฉันในฐานะผู้บริหารนะคะ ที่ได้เฝ้าดูว่าทุกท่านจัดการเรียนการสอนยังไง มีวิธีการไหนบ้าง ก็ขอชื่นชมพวกท่านทุกคนนะคะ ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วผลลัพธ์ทั้งหมดก็ประจักษ์สู่สายตาแล้ว วันนี้เด็กของพวกเรามีผลการเรียนที่ดี มีการเรียนที่ดีขึ้น ดิฉันขอให้ทุกท่านปรบมือให้ตัวเอง และดิฉันก็ขอให้คุณครูทุกท่านรักษามาตรฐานความดีนี้ไว้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ปิดการประชุมไปกินเลี้ยงกันค่ะ
ได้พอ
การพัฒนาครูที่บรรจุแล้วให้มีลักษณะพิเศษที่ส่งผลทำให้ครูสามารถนำการเปลี่ยนแปลงชุมชนและสังคมได้จริง ครูเข้าใจบริบทของโรงเรียนผู้เรียนชุมชนสังคมเพื่อจัดการเรียนการสอนสอนให้เหมาะสมกับบริบทโรงเรียน โรงเรียนผู้อำนวยการควรสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรตามความสนใจและความถนัดของแต่ละคนเช่นการอบรมศึกษาดูงานเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนครูเพื่อพัฒนาครูทั้งด้านบุคลิกภาพการสื่อสารหลักสูตรโรงเรียนเทคโนโลยีนวัตกรรมรวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนสอน ส่งเสริมให้ครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจนำความรู้ต่างๆมาปฏิบัติบูรณาการจัดการเรียนการสอนสอนที่หลากหลายน่าสนใจให้นักเรียนมีแรงจูงใจในการเรียน